เคยสังเกตไหมว่า พอเราโตขึ้น เสน่ห์ของคนมันเปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัวเลย เมื่อก่อนเราชอบคิดว่าเสน่ห์ต้องมาจากการเป็นคนโดดเด่น ต้องสนุก ต้องเข้าหา ต้องพูดเก่ง แต่ช่วงอายุแบบนี้นะ มันกลับกลายเป็นว่า ยิ่งนิ่ง ยิ่งมีพลัง มากกว่าเดิมอีก ความนิ่งที่ว่า ไม่ได้แปลว่าเฉยเมยนะ แต่มันคือความรู้สึกว่า เราโอเคกับตัวเองแล้ว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไปแข่ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่ดี และมันน่ารักมากเลยนะ เวลาคนที่รักตัวเองเป็น เขาจะมีพลังบางอย่างที่เบามาก ดูอ่อนโยน จนคนรอบตัวรู้สึกปลอดภัยสบายใจ เหมือนอยากอยู่ใกล้โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะเสน่ห์บางทีมันไม่ใช่คำพูด แต่มันเป็นแววตาที่สงบ เป็นน้ำเสียงที่ค่อยๆพูด และเป็นท่าทางที่แบบ ใจมันโตขึ้น เลยไม่ต้องรีบอะไรเหมือนเมื่อก่อน แล้วมันคือจิตวิทยาล้วนๆเลยนะ self perception เรามองตัวเองยังไง พลังเราก็ออกไปแบบนั้นจริงๆ ถ้าเรามองว่าตัวเองพอแล้ว เราก็จะเจอคนที่มองเราแบบนั้นเหมือนกัน มันจะเป็นพลังที่ดึงดูดแบบเงียบๆแต่ชัดมาก และนี่แหละ เสน่ห์ของวัยนี้จริงๆ คือไม่ต้องแต่งเยอะ ไม่ต้องทำตัวให้ถูกใจใคร ไม่ต้องฝืนยิ้มตลอดเวลา แค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่สบายใจที่สุด ก็มีแรงดึงดูดมากพอแล้ว เพราะเสน่ห์มันเริ่มจากข้างในจริงๆ จากใจที่นิ่ง และรักตัวเองแบบไม่ต้องขออนุญาตใคร วันนี้ลองอ่อนโยนกับตัวเองอีกนิดนะ ลองช้าลงแบบไม่รู้สึกผิด แล้วคุณจะเห็นเลยว่า เสน่ห์เงียบๆแบบนี้ มันอยู่กับคุณมานานแล้วจริงๆ